สวัสดีค่ะ ดิฉันวรินทร อักษรวิลัย B60993 วันนี้จะมาพูด Water Treatment Plant โรงประปาแบบกรองทรายเร็ว โรงประปาแบบบำบัดความกระด้างด้วยปูนขาวโซดาแอช เริ่มต้นด้วยความแตกต่างระหว่างโรงบำบัดแบบกรองทรายเร็ว และโรงบำบัดแบบกรองทรายช้า ระบบก็จะเป็นดังนี้ค่ะ ระบบกรองทรายเร็ว นำน้ำดิบเข้าสู่กระบวนการกรอง ขยะขนาดใหญ่ เศษกิ่งไม้ใบไม้ แล้วเข้ากระบวนการบดอัด แล้วมาสู่กระบวนการเติมสารเคมี เช่น พวกสารส้ม เพื่อจะทำการ mixing กันให้เกิดกระบวนการตกตะกอนหรือการสร้าง floc อันนี้ mixing จะเป็นกวนเร็ว floc การสร้าง floc จะเป็นการกวนช้านะคะ แล้วก็มาสู่ถังตกตะกอน ถังตกตะกอน ตะกอนที่ได้จากการตกตะกอนและสารเคมีก็จะเป็น sludge sludge ก็จะมาอยู่ใน FB ก็คือ FB คือการกรองการอัด sludge ให้กลายเป็นเค้กน้ำเสียที่เกิดจากการทำ sludge เป็นเค้กก็เข้าสู่กระบวนการบำบัดอีกรอบหนึ่งค่ะ ส่วนน้ำใสที่ได้จากการตกตะกอนเราจะนำไปแยกตะกอน เราจะนำไปแยกตะกอนเล็กๆที่ไม่ตกตะกอนโดยผ่านชั้นกรองละเอียดตรงนี้นะคะ พอผ่านชั้นกรองละเอียดมาแล้ว เราก็จะนำมาฆ่าเชื้อด้วยการเติมคลอรีนค่ะ เติมคลอรีนเสร็จ เราก็จะมาอยู่ในถัง CW CW ก็คือ Clean Wall เป็นถังเก็บน้ำคือการกรองการอัด sludge ให้กลายเป็นเค้กน้ำเสียที่เกิดจากการทำ sludge เป็นเค้กก็เข้าสู่กระบวนการบำบัดอีกรอบหนึ่งค่ะ ส่วนน้ำใสที่ได้จากการตกตะกอนเราจะนำไปแยกตะกอนพอจะใช้จ่ายก็ใช้ปั๊มแรงดันสูงในการจัดแจกจ่ายนะคะ พอจะใช้จ่ายก็ใช้ปั๊มแรงดันสูงใน Coarse Screen ดักขยะขนาดใหญ่ Fine Screen ดักขยะขนาดเล็ก Coarse Screen ดักขยะขนาดใหญ่ Coagulation ก่อตะกอน Flocculation รวมตะกอน Setting Coagulation ก่อตะกอน Flocculation แยกตะกอนหนักออกจากน้ำ Set Granular Flotation แยกตะกอนเล็กๆที่ไม่ตกตะกอน Granular Flotation Chlorination ฆ่าเชื้อโรคที่ก่อตะกอน Clean Wall เก็บน้ำใส Hydraulic Hard Rinse จัดการตะกอนโดยการบดอัดด้วย Filter Press Hydraulic Hard Rinse จัดการตะกอนโดยการบดความแตกต่างระหว่าง Rapid Sand Filtration และ Slow ความแตกต่างระหว่าง Rapid Sand Filtration ก็คือระบบกรองทรายเร็ว และระบบกรองทรายช้านะคะ อันนี้จะเป็นระบบกรองทรายเร็ว ก็คือระบบกรองทรายเร็ว และระบบกรองทรายช้านะ อันนี้คือกระบวนการกรอง ส่วนนั้นจะเป็นชั้นทรายนะคะ เราก็จะเอาน้ำเข้ามาตรงนี้ผ่านชั้นกรองทราย เราก็จะเอาน้ำเข้ามาตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางน้ำที่ได้รับการบำบัดแล้ว ส่วนระบบตรงนี้คือกระบวนการล้างย้อนนะคะ ระบบกรองทรายช้า ระบบจะมีการ คัดกรองใช้เวลานานถึง 30 วัน ระบบจะช้ามาก จะมีการ คัดกรองใช้ มีการฆ่าเชื้อโรค แล้วก็อัตราการไหลจะ เป็น1ต่อ20ของ ระบบกรองทรายเร็วนะคะ ก็คือมันจะไหลช้ามากๆ ส่วน มีการฆ่าเชื้อโรค แล้วก็อัตราการไหลจะ เป็น1พื้นที่ทรายของระบบกรองทรายช้าจะใช้มากกว่าระบบกรองทรายเร็ว 20 เท่า ระบบก็จะเป็นดังนี้นะคะ น้ำดิบเข้ามา ตรงนี้จะเป็นน้ำเหนือตะกอน ตรงนี้จะเป็นท่อระบายน้ำ ชั้นตรงนี้จะเป็นชั้นกรองทราย ชั้นกรองกรวด แล้วก็กระเบื้องระบายน้ำค่ะ ตรงนี้จะทำเป็นฝายน้ำเติมอากาศ ตรงนี้เป็นเครื่องวัดการไหล ตรงนี้คือเครื่องวัดการไหล ตรงนี้จะเป็นวาล์วควบคุมนะคะ ตรงนี้จะทำการให้น้ำสัมผัสกับอากาศ เพื่อเป็นการเติมอากาศนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องระบายอากาศ ตรงนี้คือเครื่องวัดการไหล ตรงนี้จะเป็นวาล์วควบคุมนะคะ ตรงนี้จะทำการให้ น้ำถึงตรงนี้ก็ถึงท่อระบายน้ำหรือแหล่งน้ำดิบนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ปั๊ม ถึงตรงนี้ก็ถึงท่อระบายน้ำเข้าสู่ เครื่องกรองสำหรับการเติมกลับไปในระบบอีกรอบ เข้าสู่เครื่องกรองสำหรับ Lambda Softening Plant จะก็คือระบบบำบัดน้ำโดยการใช้ปูนขาวโซดาแอชนะคะ น้ำดิบเข้ามา barrack เติม ปูนขาว ทำการ mixing mixing เสร็จก็เติมโซดาแอชแล้วก็ mixing ต่อ แล้วก็ไปสู่กระบวนการก่อ floc ตรง mixing จะกวนเร็ว floc จะกวนช้า setting ตกตะกอน RC คือ recarbonation recarbonation ก็คือการเติมคาร์บอนไดออกไซด์กลับเข้าไปในน้ำค่ะ ทำให้ตกตะกอนสลัดมาเข้ากระบวนการบีบอัดเป็นเค้กส่วน น้ำที่ได้จากการบีบอัดก็จะเข้าไปสู่ระบบอีกรอบนึง แล้วก็น้ำใสที่ได้จากกระบวนการก็จะมาสู่ GF GF คือการกรองแบบละเอียด โดยใช้ทรายการกรองนะคะ พอกรองเสร็จเราก็จะใช้คลอรีนในการฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อโรค ก็จะเอานำน้ำมาเก็บไว้ที่ Clean Wall หรือถังเก็บน้ำใส แล้ว ปูนขาวและโซดาแอชกำจัด แคลเซียมและแมกนีเซียม Flocculation รวมตะกอนให้ใหญ่ขึ้น Setting ตกตะกอนที่หนักออก Recarbonation เพื่อลด pH เพื่อให้ตกตะกอนเพิ่ม และปรับค่า pH ให้อยู่ในค่าที่เหมาะสม Lime Soda Softening Plant จะคล้ายกับ Lipids ระบบกรองทรายเร็วต่างกันตรงที่แอมโซดาใช้ปูนขาวกับโซดาแอชอย่างอื่นก็คล้ายๆกันค่ะ Groundwater Treatment Plant ก็คือกระบวนการบำบัดน้ำบาดาล น้ำบาดาลก็จะแต่น้ำจะใส แต่ว่ามีแร่ธาตุอยู่เยอะพอเจออากาศก็จะเกิดการ oxidation หรือปฏิกิริยาต่างๆนะคะทำให้สีน้ำไม่พึงประสงค์ อากาศก็จะเกิดการ oxidation CSA คือเติมอากาศแบบขั้นบันได CW คือถังเก็บน้ำใส GS คือที่เก็บภาคพื้นดิน HSP ก็คือปั๊มแรงดันสูง ตรงนี้ขั้นบันไดตรงนี้จะทำให้น้ำสัมผัสกับอากาศ เป็นการเติมอากาศในน้ำทำให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และไฮโดรเจนซัลไฟด์ออกไปจากน้ำนะคะ ที่พักน้ำแล้วเติมคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อโรคแล้วนำมาเก็บไว้ที่ถังเก็บน้ำใส แล้วก็นำไปส่งจ่ายต่อไปด้วยปั๊มแรงดันสูงค่ะ ที่พักน้ำแล้วเติมคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อโรคแล้วนำมาเก็บไว้ที่ถังเก็บน้ำใส แล้วก็นำไปสู่ gas stripping กำจัดคาร์บอนไดออกไซด์คอสุดเติมด้วย blower ตรงนี้จะเป็นที่บรรจุอากาศหรือว่าจะเป็นถาดอากาศนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นน้ำใต้ดิน ส่วนตรงนี้จะเป็นการฉีดน้ำใต้ดินหรือน้ำเสียที่ปนเปื้อนเข้ามาในถาดอากาศ ส่วนที่ออกไปก็คืออากาศหรือสาร ส่วนที่ออกไปก็คืออากาศหรือสารปนเปื้อนที่ระเหยออกไปเป็นแก๊สนะคะ ตรงนี้ก็จะเข้ากระบวนการบำบัดแก๊สภายนอก เป็นทางเลือกใหม่นะคะ Wastewater Treatment Plant โรงบำบัดน้ำเสีย หรือโรงควบคุมคุณภาพน้ำ WWTPS Primary Treatment เพื่อกำจัดของแข็งส่วนใหญ่ออกไป มักเป็นกระบวนการทางกายภาพ ส่วน Secondary Treatment เพื่อกำจัดสารอินทรีย์ละลายและแขวนลอยโดยใช้จุลินทรีย์ หรือกระบวนการทางเคมีก็ได้ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของระบบนะคะ อันนี้คือระบบตะกอนเร่งปฏิกิริยาแบบธรรมดา น้ำเสียก็จะเข้ามาสู่ระบบเหมือนเดิมค่ะ ดูการบำบัดเบื้องต้นก็จะเป็นตรงนี้นะแล้วก็เข้าสู่กระบวนการบำบัดเบื้องต้น ตะกอนที่ได้ก็จะลงมาสู่ระบบกำจัดอีกระบบบำบัดสำหรับตะกอนนะคะ ส่วนน้ำที่ได้ก็คือเข้าไปเติมอากาศตรงนี้เราจะเติมอากาศจากข้างล่างนะคะ ส่วนเติมอากาศเสร็จมาเข้ากระบวนการ ไปเติมยาฆ่าเชื้อหรือว่าคลอรีนนั่นเองค่ะ ส่วนฆ่าเชื้อแล้วมาเข้าสู่ CC CC ก็คือ การทำให้น้ำและคลอรีนสัมผัสกันได้นานมากขึ้น จะทำให้ประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อโรคสูงขึ้นค่ะ น้ำทิ้งแล้วก็นำน้ำทิ้งค่ะ ส่วนกระบวนการก่อตะกอนก่อตะกอนเข้าปั๊มก่อตะกอนเข้าปั๊ม ปั๊มเข้ามาหาตะกอนตรงนี้ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตะกอนข้นๆนะคะ ส่วนตะกอนที่เราสามารถที่จะรีกลับไปเติมอากาศได้เราก็จะสูบขึ้นไปใหม่ค่ะ ส่วนตะกอนที่ไม่สามารถรีกลับไปใหม่ได้ เราก็จะมาอยู่ที่ถังรวบรวม TC เป็นถังรวบรวมตะกอนทั้งหมด แล้วก็นำตะกอนเข้าสู่ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตะกอนข้นๆนะคะ ส่วนตะกอนที่เราสามารถที่จะรีกลับไปเติมอากาศได้เราก็จะสูบขึ้นไปใหม่ค่ะ ส่วนตะกอนที่ไม่สามารถรีกลับไปใหม่ได้ เราก็จะมาอยู่ที่ถังรวบรวม TC เป็นถังย่อยแบบไม่ใช้ออกซิเจน ก็จะปล่อยแก๊สมีเทนบวกกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ส่วนตะกอนที่เหลือถังย่อยแบบไม่ใช้ออกซิเจน ก็จะปล่อย VF ก็คือตัวกรองสุญญากาศนะคะ ส่วนแล้วก็สลัดที่ได้ก็สามารถ คือจะแยกน้ำและก็แยกตะกอนออกไปนะคะ กรองเสร็จก็กรองตรงนี้ น้ำกรองที่ได้จากตรงนี้เราก็ขึ้นไปบำบัดใหม่อีกรอบค่ะ จะกำจัด BOD 85-95% เลยค่ะ เร่งนะคะ การทำตะกอนเร่ง ก็จะเติมอากาศ ขั้นตอนที่ทรีทเมนต์ทำให้คุณภาพน้ำดีขึ้น การตกตะกอนปูนขาว การมีการตกตะกอนของปูนขาว ตรงนี้ตกตะกอนของปูนขาว แล้วก็ไปเติมอากาศ การตกตะกอนเติมอากาศ เติมอากาศเสร็จก็การ ไปเติมอากาศเพื่อจะถอดแอมโมเนียออกจากน้ำค่ะ พอเติมอากาศถอดแอมโมเนียเสร็จก็มาถึงการเติมคาร์บอนเพื่อจะรีคาร์บอนกลับนะคะ แล้วก็เกิดการตกตะกอนอีกรอบ เข้ามาสู่กระบวนการ MF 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 ก็คือ กระบวนการกรองหลายชั้น กรองหลายชั้น แล้วก็มาเข้าสู่กระบวนการซึมซับคาร์บอน เพื่อจะดูดสีดูดกลิ่นออกนะคะ คุณภาพน้ำก็จะสูงขึ้น แล้วน้ำที่ได้ก็มาผ่านการฆ่าเชื้อ สัมผัสกับคลอรีนเป็นเวลา 30 นาทีขึ้นไป แล้วก็น้ำที่ได้ก็จะมีคุณภาพยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนสลัดต่างๆที่ได้จากการตกตะกอนเราก็จะนำมาเข้ากระบวนการกรองใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ กระบวนการกรองใหม่ ส่วนสลัดที่ได้จากการตกตะกอนต่างๆ เราก็จะนำมาบำบัดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นระบบต่อไป ส่วนสลัดที่ได้จากการตกตะกอนต่างๆ เราก็จะนำมาบำบัดอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็น physical chemical treatment ก็คือกระบวนการทางเคมีและกายภาพ ก็จะมีดังนี้ อันนี้ก็คือระบบสำหรับน้ำเสียที่มีตะกอนต่ำและคุณภาพน้ำไม่เปลี่ยนแปลงมาก ประกอบไปด้วย อันนี้ก็คือระบบสำหรับน้ำเสียที่มีตะกอนต่ำและคุณภาพตะกอนแบบผสม ใช้เวลาการบำบัดน้อย แล้วก็การย่อยแบบแอโรบิกก็คือการเติมอากาศ มีการเติมสารเคมี เป็นตัว ต่อมาระบบตะกอนเร่งปฏิกิริยาผสมสมบูรณ์สำหรับน้ำเสียอุตสาหกรรม น้ำเสียอุตสาหกรรมมีทั้งออร์แกนิกและอินออร์แกนิก น้ำเสียอินทรีย์ เช่น พวกเยื่อกระดาษกระดาษกระดาษแข็ง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ น้ำตาล แป้ง ส่วนน้ำเสียอนินทรีย์ก็คือเหล็ก โลหะอื่นๆ แคดเมียม ทองแดง สังกะสี นิกเกิล อุตสาหกรรมยาง อุตสาหกรรมน้ำมัน ระบบก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ต่อมาระบบตะกอนเร่งปฏิกิริยาผสมสมบูรณ์สำหรับน้ำเสียอุตสาหกรรม น้ำเสียอุตสาหกรรมมีทั้งออร์แกนิกและอินออร์แกนิก น้ำเสียอินทรีย์ เช่น พวกเยื่อกระดาษกระดาษกระดาษแข็ง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ น้ำตาล แป้ง ส่วนน้ำเสียอนินทรีย์ก็คือเหล็ก ระบบนี้กำจัดน้ำเสีย อุตสาหกรรมที่มีความผันผวนของคุณภาพน้ำมากจำเป็นต้องมีการถังปรับสมดุล DP มีถังปรับสมดุล DPFA มักจะเป็นถังสี่เหลี่ยม มักจะเป็นถังสี่เหลี่ยมหรือถังทรงกลม และมีตัวกั้นแบ่งน้ำตลอดภายในถัง Solid Hardening ถ้ามีการใช้สารเคมีในการบำบัด มักจะทำการ dewatering มักจะมีการทำ dewatering ด้วย filter press แล้วก็ sludge cake นำไปเผาและนำไปฝังกลบ ถังปฏิกิริยาก็จะมีถัง batch ถังแบบ plug flow และก็ถังแบบผสมผสาน ถังปฏิกิริยาก็ ระบบนี้ก็คือโรงบำบัดน้ำเสียแบบกระจายสำหรับอุตสาหกรรมอินทรีย์ที่มี SS ต่ำนะคะตะกอนต่ำประกอบไปด้วยสระเติมอากาศ คือกระบวนการเติมอากาศแบบไม่มีการ retention แบบไม่มีการเก็บตะกอนก็ที่สองก็คือ การรักษาเสถียรภาพโดยทางเลือกมีกระบวนการแบบเติมอากาศและไม่เติมอากาศอีกทั้งยังทำหน้าที่เป็นแอ่งอีกทั้งยังทำหน้าที่เป็นแอ่งเก็บตะกอนแบบชั่วคราว ต้องมีการสูบตะกอนออกอย่างน้อย 1-2 ปีต่อครั้ง ซึ่งต้องนำไปบำบัดต่อ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ